สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ พวกเราจะทำกิจกรรมกันที่แบบว่าทำยังไงให้ เด็ก ห่างไกลจากเกม ไม่มากก็น้อย ดีไหมโดยการที่เราไปเล่นอะไรกันลูก
ซ่อนแอบ
เล่นซ่อนแอบ เดี๋ยวเล่นยังไง ไปดูกันดีกว่าครับ ไป กติกาคือยังไง โอนได้ออก
ใช่ครับ
โอนได้ออกนายแพ้ คนแพ้ก็ต้องนับกี่
10 วิครับ
30 วิ โอเค30 วินี่เราหาใช้เวลาหากี่นาที
ใช้เวลา5 นาทีครับ
โอ้โหรู้ที่ซ่อนปลาแล้วด้วย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 6 7 8 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30เดี๋ยวเข้ามา เดี๋ยว เรามาอยู่ตรงนี้กันนะครับ ดูปะนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เงี้ยไม่ อย่างนี้ต้องมีสิต้องมี มันต้องมี มีเงี้ยไม่ด้วย เดี๋ยวนี้ต้องมี มีเงี้ยไม่ อ้าว เงี้ยไว้เดี๋ยวไม่มีทุกคน เหลืออีก4 นาที ก็ไม่มีโอ้ยเจ็บดิ เจ็บเท้าหมด ไม่มี ทำไมมันไม่ จะตามมา ไม่มีนี่ อุ้ย แอบเนียนครับ เตะดูก่อน นั่นสงสัยกับตรงนี้นั่นไง
โอ้โห
ไม่สงสัยกับตรงนี้จัง
โอ้โหรอบนี้เจอ โอ้โห โอเค
ตั้งแต่เริ่มหาแต่1 นาทีครึ่งเลย หายไป4 นาทีกว่า
แล้วตอนแรกมา แอบข้างนอกไง
เจอแล้วชนะแล้ว
ฮะ
ชนะแล้ว
ได้รอบนี้หาเจอ แล้วตอนแรกมา แอบข้างนอกไง รอบนี้หาเจอ โอเค ก็ผัดกัน ทีนี้เป็นตาน้องนายซ่อนใช่ไหม โอเค ล็อกระแว โอ้เวลาเปิดหนีเข้าหนีออกไง จะให้ปานับที่ไหน
แกง
จะให้ไปนับตรงไหน
แล้วแต่ นับตรงนี้ก็ได้
โอเค
นับตาด้วย
1 2 3 4 5 6 7 8 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30ถึงที่ของเราหา เห็นวิ่งไปทางนี้แป๊บๆนี่ แวบๆเลยทางนี้เลย ไม่พลาดไม่พลาด จ๊ะเอ๋ เจอตั้งแต่หัววันเลย
จะออกเลย
เจอง่ายเลยเนี่ย อะ
รู้ได้ไงเนี่ย
จังเลยเนี่ย
ออกยังไง รู้ได้ไงเนี่ย
ขึ้นได้ไหม พลาดท่าพลาดท่า ได้ไหม โอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าใคร ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้กับน้องนายด้วยนะครับ
ครับ
ครับไปแล้วครับ